คนสวัสดีนะคะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องของวาเลนกับบรรยากาศสดๆในไลฟ์นี้ค่ะ รีวิวเตรียมส่งมอบรถค่ะ นี่เจ้าของตัวจริง เจ้าของตัวจริงทั้ง 3 ท่านน่ารักมากเลยโบกมือได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เถ้าแก่น้อย น้องอะไรคะ
บูด้าค่ะ
เถ้าแก่น้อยน้องบูดาเอาละค่ะ วันนี้นะคะวาเลนอยู่กับการส่งมอบรถที่โชว์รูมค่ะ เป็นเอเวอเรสต์ค่ะ สปอร์ตแพ็คสีดำ 1,585,000 บาท และนี่คือบรรยากาศที่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวาเลนฟอร์ดฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ เราไปเจอลูกค้าพร้อมกับเถ้าแก่น้อยคนนี้กันดีกว่ามาแล้วค่ะ วันนี้เดินทางมารับรถนะคะ
ค่ะ
มาจากที่ไหนคะคุณส้ม
รามอินทราค่ะ
รามอินทราแต่จริงๆ
ใช่
รถคันนี้ไปใช้ที่ไหนคะ
โคราชค่ะ
เป็นรถครอบครัว
ใช่ค่ะ
เจอวาเลนที่ไหนคะเนี่ย
เจอพี่วาเลนที่บูธแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
หรอ
ใช่
แล้วพอเจอกันที่บูธทำไมถึงตัดสินใจเลือกเอเวอเรสต์คันนี้คะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกเอเวอเรสต์คันนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวค่ะ7ที่นั่ง เพราะว่า คนนี้เลยตัวเล็กเลยใช่
คนนี้เลยตัวเล็กน้องบูด้านะคะ ก็คือมองหารถครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวใช้งานในครอบครัวเรานะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้ววันนี้ ตั้งแต่วันจอง จัดไฟแนนซ์จนวันนี้มารับรถตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมบูด้าตื่นเต้น
ตื่นเต้น รถสวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะถูกใจเลย
วาเลนบริการดูแลเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ บริการดีมากค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาตั้งแต่เริ่มซื้อรถเลย แล้วก็เรื่องไฟแนนซ์ด้วย แล้วก็เรื่องชุดแต่งเรื่องต่างๆ ก็คือดูแลครบครันหมดเลยค่ะใช่
ค่ะถ้ามีคนอยากจะมาซื้อรถอยากจะเชิญชวนไหมคะ อยากจะแนะนำไหมคะ
ค่ะ แนะนำเลยค่ะ พี่วาเลนค่ะ ช่องวาเลนฟอร์ด
ขอบคุณค่ะแปลว่าติดตามวาเลนในออนไลน์
ติดตามออนไลน์ค่ะ ทั้งในช่องทางFacebook แฟนเพจแล้วก็
แล้วก็
TikTok ค่ะ
นี
ดูได้นะคะ
่
พี่วาเลนเขาไลฟ์ทุกวันเลย ไลฟ์ประจำเลยค่ะ ชอบเข้าไปดูเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะดอกไม้สวยไหมคะคนนี้
ใช่ สวยมากค่ะ
ค่ะรถสวยไหมคะ
รถสวยค่ะ
รถสวยตอนนี้กำลังจะสิงร่างพี่แล้วนะกำลังจะสิงร่างคุณส้มแล้ว
สวย สิ่งรักค่ะ
เพราะว่าชอบนะคะ
ชอบไหม
ชอบไหมบูด้าชอบไหมนี่
อู้ดา
เอาละค่ะ เราไปดูรถรอบๆกันดีกว่ามาเลยค่ะพี่ส้มชอบส่วนไหนมากที่สุดรีวิวหน่อยตั้งแต่นี่กระจังหน้าก็แต่งนะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะคะพี่ส้มรีวิวหน่อยชอบไหม
ชอบค่ะ เป็น all black เลยค่ะ สีดำล้วนเลย
ใช่ คือคันนี้มาในความเป็นคุมโทนสีดำนะคะ
คันนี้เป็น all black เลย
พอทุกทีเราจะเห็นสีสันใช่ไหมสติกเกอร์
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเปลี่ยนคอลเลกชันไม่เหมือนใคร เราเป็นคุมโทนสีดำ all black นะคะ นี่ที่ฉายาเรียกว่า all black แล้ว
ใช่ all black ค่ะ ทั้งคันเลยค่ะ
นี่ไฟ3จุดนี่
ใช่
อะไรต่ออีกคะ มีสเกิร์ต
มีสเกิร์ตค่ะวิกเตอร์ค่ะด้านหน้า
สเกิร์ตวิกเตอร์ด้านหน้าเดี๋ยวเลนกลับกล้องไปหาให้ช่วยรีวิวให้เลนเลยนะคะมาเลยค่ะนี่นะคะคุณส้มดูเลยค่ะมาเลยค่ะเชิญมาใกล้ๆเลยคุณส้มมาด้านนี้ต่อไป
ก็ ล้อค่ะเปลี่ยนแม็กค่ะนี้
เลือกลายเองเลยใช่ไหมคะ
เลือกลายเองค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ทางเซลล์พี่วาเลนก็ส่งลายมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่เราก็เลือกอันนี้สวยถูกใจค่ะ
สวยถูกใจจริงๆลายตาเลยใช่ไหมตอนเลือกอะค่ะแล้ว
มีลายเยอะมาก
ลายเยอะมากแล้วก็มีคิ้วล้อวิกเตอร์เนาะล้อ20นะคะวาเลนจัดโปรให้ไหมคะ
จัดโปรให้ค่ะ
เป็นโปรแต่งให้เลยเอาละค่ะมาที่ด้านท้ายค่ะ
เป็นไฮไลท์เลยค่ะที่อยากได้
คืออะไรคะ
เบรกปุ๊บไฟติดปั๊บ
ใช่ไหมอักษรเอเวอเรสต์นะคะคือวาเลนจัดตรงจุดนี้ให้เลยที่ถูกใจครอบครัวเขาที่สุดเลยก็คือคุณส้มคุณโบชอบนี่แต่จริงๆอ่ะที่เห็นในคลิปอ่ะคือเรายังไม่ได้แตะเบรกเนาะเรายังไม่ได้เข้าเกียร์ถอยหรือแตะเบรกจริงๆอักษรนะคะแสงสีแดงเอเวอเรสต์จะติดนะคะก็เป็นข้อไฟท้ายอักษรท้าย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วด้านสเกิร์ตท้ายเลือกแบบไหนไหนเลือกแบบไหน
ก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์เหมือนกันค่ะ
วิกเตอร์เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นวิกเตอร์ที่เป็นท่อสีดำเนาะ
ใช่
ทำท่อหลอกสีดำนะคะนี่ในลายเส้นนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะร่วมกันแสดงความยินดีนะคะกับรถใหม่ป้ายแดงของครอบครัวคุณส้มคุณโบได้เลยที่วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะที่วเลน่ะตื่นเต้นด้วยเพราะลูกค้ามากันแบบเป็นครอบครัวเลยเดี๋ยวเรามายืนอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะมาเลยค่ะตอนนี้นะคะ เชิญค่ะเอาละค่ะตอนนี้วเลนก็อยู่กับทางคุณโบเอาน้องไปแล้วเนาะเอาน้องไปแล้วนั่งในรถแล้วนะคะคุณโบเอาหลานไปนั่งในรถละก็อยู่กับทางพี่ส้ม
ใช่ ค่ะ
บอกกับผู้คนทางบ้านหน่อยร่วมแสดงความยินดีกับการรับรถใหม่คุณโบคุณส้มนะคะบอกความรู้สึกนิดนึงวันนี้พอเห็นรถแล้วเป็นยังไงคะ
รู้สึก ตื่นเต้นค่ะตอนแรกมาเห็นรถแล้วตื่นเต้นแล้วก็ตอนนี้ก็คือดีใจค่ะมีรถครอบครัวแล้วเพราะว่า ปกติที่บ้านก็ยังไม่มีรถเจ็ดที่นั่งอันนี้ก็คือ
จะเป็นแนวรถเก๋ง
ใช่เป็นรถเก๋ง อันนี้ก็คือเป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวคันแรกเลย
แล้วถ้าคนที่มายินดีกับเรานะคะกำลังรับฟังอยู่ค่ะอยากจะบอกอะไรคนที่กำลังลังเลใจบางคนเขามีข้อสงสัยยังลังเลใจอ่ะให้คำแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครยังมีข้อสงสัยยังลังเลใจหรือว่าอยากรู้โปรโมชั่นต่างๆก็คือทักพี่วาเลนได้เลยพร้อมให้คำแนะนำอยู่แล้วเพราะว่าพี่วาเลนไลฟ์สดทุกวันจริงๆต้องเข้ามาดูนะคะก็คือพี่วาเลนพร้อมให้คำแนะนำอยู่แล้วค่ะสอบถามได้เลย
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจที่เดี๋ยวใครที่แบบชมไลฟ์สดจะได้ข้อมูลอะไรเลยเนาะวันนี้สนุกสนานเฮฮาเป็นครอบครัวหรรษาที่น่ารักจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับที่โคราชกันด้วยนะคะก็เป็น
ใช่
long weekend พักผ่อนยาวน้องแบมค่ะเข้ากล้องเลยค่ะแบบว่าโหถึงน้องแบมก็จะเขินกล้องนี่นะคะก็เป็นน้องในครอบครัวกันนะคะก็วันนี้วเลนตื่นเต้นแทนครอบครัวเพราะว่าน่ารักและอบอุ่น เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันก็ขอร่วมแสดงความยินดีแล้วขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยนะคะเดี๋ยวรถจะไปโลดแล่นหล่อๆที่โคราชแต่จริงๆลูกค้าก็อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เอาละค่ะมา bye bye กันหน่อยค่ะเราจะส่งมอบรถกันแล้วขอแสดงความแบบว่ายินดีและ เดินทางปลอดภัยค่ะนี่หลานๆนะคะ
บ๊ายบาย
คุณป้านั่งในรถแล้วคุณป้า bye bye ค่ะคุณป้าบูด้า bye bye ค่ะ นี่นะคะเดินทางปลอดภัยนะคะขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองขับขี่ปลอดภัยและมีความสุขเป็นครอบครัววาเลนแล้วตอนนี้ฟอร์ด by วาเลนเลยก็แบบโทรมาค่ะทักถามได้ตลอดนะคะนี่ค่ะยินดีกับเจ้าของรถที่จะเดินทางกลับออกไปแล้วค่ะ bye bye ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะเพราะว่าชำระเงินหมดแล้วแล้วก็สอนการใช้งานไปหมดแล้วเนาะจำได้ไหม จำได้โอเคค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรถคันนี้นะคะก็จะเตรียมออกเดินทางนะคะก็ต้องบอกเลยว่าวาเลนก็ตื่นเต้นนะคะเป็นบรรยากาศแบบส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่นะคะเป็นบรรยากาศที่วาเลนนะคะถือได้เลยว่าในวันนี้นะคะอิ่มเอมใจอ่ะแล้วก็ใจฟูมากๆเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าน่ารักกันทั้งครอบครัวเลยนะคะแล้วก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่ต้องบอกว่า FC เนี่ยจะต้องเป็นวันหยุดยาว เป็นวันหยุดยาวนะคะ ได้ยินเสียงวาเลนชัดไหมเนาะ ได้ยินเสียงชัดนะคะ นี่ค่ะกำลังแล้วนะคะกำลังนัดแนะกันนะคะว่าจะเดินทางไปจอดจุดไหนไปแวะกันจุดไหนบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะก็นำรถมา2คันนะคะก็คือมารับรถใหม่กลับ1คันนะคะแล้วก็มีรถขับกลับไปอีก1คันนะคะนี่ โอ้โหวาเลนก็ตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยวรถจะออกแล้วเดี๋ยวรอกันนะคะอย่าเพิ่งนะคะ รถกำลังเข้ามาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะรอแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็คือมีรถเข้าศูนย์บริการมีรถเข้ามาที่โชว์รูมด้วยค่ะ รถสวยมากจริงๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวไม่เชื่อว่าเลนจะกลับกล้องให้ส่องดูรอบๆรถนะใครเข้ามาในไลฟ์นี้นะคะยินดีกับรถคุณโบรถคุณส้มได้เลยนะคะเป็นรถของครอบครัวนะคะแล้วก็น่ารักพาคุณป้าพาครอบครัวมารับรถกันนะคะนี่ดูรอบๆคันตอนนี้กำลังจะเตรียมส่งมอบรถใหม่เพื่อออกเดินทางแล้วเพราะว่าชำระเงินดาวหมดแล้วแล้วก็สอนการใช้งานรถอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าพร้อมแล้วค่ะล้อหมุนแล้วนะคะรถกำลังจะลดและหล่อๆไปแล้วกับ Everest Sport Pack 1,585,000 บาทคันนี้นะคะเป็น7ที่นั่งที่แต่งให้กับโปรแต่งใครอยากได้โปรแต่งแบบนี้นะคะทักหาวาเลนได้เลยนะคะออกรถกับวาเลนนะคะได้โปรแต่งรถหล่อๆได้แต่งรถเท่ๆกันนี่ส่งมอบลูกค้าเรียบร้อยลูกค้าออกเดินทางแล้วยินดีกับลูกค้าหน่อยนะคะขอให้ผู้ร่วมรับชมทุกคนกดไลค์กดใจกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาแสดงความยินดีนะคะกับลูกค้าวาเลนนะคะในการรับมอบรถนะคะก็ต้องบอกเลยว่านี่คือบรรยากาศในคลิปบรรยากาศในไลฟ์สดๆนะคะที่เตรียมส่งมอบรถกันเลยนะคะตอนนี้นะคะหน้าศูนย์หน้าโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะเป็นบรรยากาศการรับมอบรถใหม่ป้ายแดงเป็นบรรยากาศการส่งมอบความสุขและวาเลนเองนะคะก็บอกเลยว่าวันนี้ตื่นเต้นและมีความสุขจริงๆรถออกไปแล้วค่ะ ยินดีกับรถน้องโบน้องส้มด้วยนะคะ ไปรถแล่นที่โคราชแล้วค่ะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ของการทำงานในวันนี้นะคะ ที่ ปลื้มใจมากเลยนะคะ ปลื้มใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลย ใช่ค่ะ เดี๋ยว บอกเลขที่บัญชีก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็พอดีลูกค้านะคะ น่ารักมาก ๆเลยนะคะ มีแบบ มี moment ที่แบบทักวาเลนนะคะ แล้วก็รอคุยรอเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายวาเลนขอบคุณค่ะ พี่สวัยวาเลนส่งมอบรถนะ ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ที่วันนี้นะก็ยังจะมีส่งอีกนะคะ ไม่ได้มีแค่ของคุณโบคุณส้มนะ วันนี้นะที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์ศูนย์บริการของเรานะคะ มีศูนย์ซ่อมศูนย์บริการศูนย์ service ด้วย มีฝ่ายขายหน้าร้านหน้าโชว์รูมด้วย แล้ววาเลนก็มาส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงไปแล้วด้วย ยังมี platinum นะคะ platinum อีกหนึ่งคันคันนี้ค่ะกับรุ่น platinum 7ที่นั่ง 2,284,000 บาท คันนี้ก็รอเตรียมส่งมอบเหมือนกันในวันนี้แต่เป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นการส่งมอบในวันที่ 22 ก่อนจะวันหยุดยาวแล้วก่อนจะเป็นวันนักขัตฤกษ์นะคะ โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะคะ ที่ฟอร์ดเราก็เตรียมรถแต่งหล่อๆเพื่อเตรียมส่งมอบนะคะ ให้ถึงมือลูกค้าเลยจะเดินทางมารับเอง หรือจะให้วาเลนนะคะ ไปส่งมอบวาเลนก็จะบริการดูแล วันนี้รีวิวในการไลฟ์สดๆนะคะ ใครเข้ามาอย่าลืมยินดีกับรถใหม่ป้ายแดงของคุณลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้เป็น platinum สีขาวมุกนะคะ เพิ่มค่าสีขาวมุก 15,000นะคะ กับ platinum เครื่อง 3,000 ดีเซล V6 ค่ะ platinum เป็น 3,000 ดีเซล V6 ที่ wrap หลังคาดำครึ่งคันเลยนะ เป็นรุ่นที่เครื่องยนต์ใหญ่สุดแรงม้าเยอะสุดแรงบิดสูงสุดแล้ว กับล้อฟังก์ชัน 21 นิ้วเลยค่ะทุกคน นี่คือล้อเดิมนะคะ ล้ออลลอยล้อ 21 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นการ wrap ครึ่งคันดำเงาเหมือนเป็นสไตล์แบบว่าแต่งกระจังหน้าวิกเตอร์รูปหมาเงิน และมี wrap ครึ่งคันดำเงา two-tone กันเท่ๆนี่นะคะ ก็รอเตรียมส่งมอบกันในวันนี้ รอเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ เป็นคิวส่งมอบของวันนี้เลยนะคะ รอรับชมกันนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศการทำงานนะ ที่วาเลนเองก็แบบมีความสุขมากๆเลย มารอลูกค้าแต่เช้าแล้วก็แบบ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ด้วยกระ ก็จะต้องตื่นเช้า ลูกค้าก็ต้องตื่นเช้าใช่ไหมแล้วพอมาถึงโชว์รูมนะคะก็ต้อนรับดูแลนะ เรียบร้อยแล้วน้องอ่ะหลานตัวเล็กน่ารักมากนะคะ วันนี้วเลนขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดใจกดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาแล้วก็ร่วมกันยินดีกับการส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงของลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าน่ารักทั้งครอบครัวเลย เดี๋ยววเลนไปปฏิบัติงานต่อเพราะมีผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ มีผลไฟแนนซ์ผ่าน มีเตรียมส่งมอบสิ้นเดือนตุลารัวๆหลายคันเลย วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดใจกดแชร์แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ทักทาย FC ทุกคน ทักทายลูกค้าทางผู้ชมทางช่องผู้ชมทางบ้านทุกคนเลย ใครอยากได้โปรแคมเปญโปรโมชั่น หรือว่ารถใหม่คอลเลกชันไหนวเลนให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ทักมาโทรมาค่ะ 0949469824 ค่ะ 0949469824 อย่าลืมนะคะ ติดตามในไลฟ์สดกันค่ะ เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ